อ่ะเดินไปสิ
แม่ดับหมา
นี่เสียงหมาใช่หมาฮ้อง
แม่ดับหมา
แมวกับหมาฮ้อง
แม่เพื่อนเลย เพื่อนน้อยอ่ะให้หาเพื่อนเลย
ใครให้
แม่ดับหมาให้ แม่ดับหมาให้เลยแม่ดับหมาให้ แม่ดับหมาให้ แม่ดับหมาให้อ่ะ
แล้วกับหมาให้
เพื่อนไปหามาหาแล้วมันไปนั่งรถ มันไปมาหาพ่อจับพ่อแล้วตอนนี้ เพื่อนมานี่แล้วไปโดน ให้หาเพื่อนน่ะ
ใครให้หาเพิ่น
เขียดดับหมา
เขียดกับหมา
แมวดับหมา
แมวกับหมาให้หาเพิ่น
ให้หา
เขียดก็ให้หาโธ่
แมวจะให้หามดเช่นเลย
ให้หาหมดสิ้นเลยเอ้า
ไปหาแล้ว
ยายเพลินยืนบนห้างเดี๋ยวป้อถ่ายรูปให้เพลินดีกว่าดูดิ เร็วเร็วเร็วเดินมาด้วยกันเร็ว
ผับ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  ผับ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 
เออดูดิใครเอาหมอนตกอ่ะเพื่อนดูดิ ดูดิใครเอาหมอนตกอ่ะตกน้ำไปละ หาไหนไหนหรอ หมอนตกน้ำฮะเนี่ย เห็นไหม เออ ไข่หมูทำหมอนตก
ผ้าใหม่
อ้าว เพื่อนนั่งตรงนี้ไหม
ไม่
เพื่อนยืนตรงนี้ไหม
ไม่
เดี๋ยวพ่อถ่ายรูปให้
ให้หา แมวหายให้
เดี๋ยวพ่อถ่ายรูปให้เพื่อน